โอ้โห ช่วงนี้ผู้ตัดสินที่สเปน top form นะครับ องค์กรผู้ตัดสินยอมรับว่าจุดโทษวินิซิอุสจูเนียร์ไม่ควรได้นะครับ จริงหรือไม่ในเกมกับโซเซดัดนะฮะ โอ้ มาดูข่าวสารกันหน่อยครับ วินิซิอุสจูเนียร์ครับกลายเป็นตัวแสบของเรอัลโซเซดัดครับหลังเรียกสองจุดโทษให้กับเรอัลมาดริดในเกมถล่ม สี่หนึ่ง แล้วเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดทั้งสองครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามจากรายงานของมูโดเดปติโบระบุว่าคณะกรรมการเทคนิคผู้ตัดสินสเปนครับหรือว่า ซี ที เอ ครับมองว่าจุดโทษลูกที่สองเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดนะครับ มุมมองของ ซี ที เอ คือวินิซิอุสจูเนียร์ครับทิ้งตัวลงก่อนที่จะด้านของอารัมบูรูจะเข้าประทะจริงๆหมายความว่าไม่ควรเป็นฟาวล์ตั้งแต่แรก นอกจากนี้พวกเขาเชื่อว่าจะด้านของอ่าจะด้านของโตคิโยโซเรสซึ่งทำหน้าที่ วี อาร์ ควรส่งสัญญาณให้ผู้ตัดสินในสนามอย่าง ฉะนั้นของเอนันเดสมาเอโชนะครับไปดูจอข้างสนามแล้วก็เปลี่ยนคำตัดสิน พูดง่ายๆคือทั้งผู้ตัดสินแล้วก็ วี อาร์ เนี่ยถูกมองว่าพลาดซึ่งการยอมรับความผิดพลาดแบบนี้ถือว่าไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยในวงการฟุตบอลผู้ตัดสินสเปนนะครับ วงการผู้ตัดสินสเปน อย่างไรก็ตามทาง ซี ที เอ ครับยืนยันว่าจุดโทษลูกแรกของวินิซิอุสถูกต้องเพราะมีการประทะชัดเจนระหว่างกองหลังกับแนวรุกนะครับ คาดว่าจะมีการตักเตือนภายในแต่บทลงโทษจะเป็นเรื่องภายในองค์กรเท่านั้นและมีแนวโน้มว่า วี อาร์ อย่างทางด้านของตรูสกิโยซูเรสอาจจะโดนเพ่งเล็งมากกว่าทางด้านของเอนันเดสมาเอโซนะครับ แล้วชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้เรอัลมาดริดแซงขึ้นไปนำจ่าฝูงลาลิกาสเปนเหนือบาซ่าครับเพราะว่าบาซ่าเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้จิโรนา สองหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาครับโอ้โหงานงอกเลยนะสำหรับทางด้านของ บาร์เซโลนานะครับ วินิซิอุสเองครับเผยว่าสนิทกับโดมินิกโซบอสไลคุยกันประจำนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์กองหน้ามาดริดครับเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกครับหลังบอกว่าสนิทสนมเลยกับโดมินิกโซบอสไลกองกลางลิเวอร์พูลแล้วก็พูดคุยกันบ่อยครั้งนะฮะ ฉะนั้นของมาโครอซี่ครับโค้ชทีมชาติฮังการีเคยออกมายืนยันว่าความฝันเดียวของโดมินิกโซบอสไลก็คือการลงเล่นในซานติโกเบรเบลทำให้แฟนๆเดอะคอปเริ่มหวั่นไหวนะครับ ล่าสุดวินิซิอุสจูเนียร์ให้สัมภาษณ์นะครับกับทางด้านของไอบายยูทูบเบอร์ชื่อดังครับ โดยบอกว่าผมเนี่ยมีเพื่อนในวงการฟุตบอลนอกจากเรอัลมาดริดหรือเปล่าผมคุยกับโซบอสไลเยอะมากนะ เราเจอกันตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กเลยลูคัสปาเกต้าคือเพื่อนสนิทของผมในวงการฟุตบอลราฟินญาในบาซ่าซามินโยแล้วก็ไรเนอร์ในบราซิลที่ลงเล่นที่นี่ด้วยเราคนบราซิลอยู่ด้วยกันเกือบตลอดยามอยู่นอกสนาม แต่คนอื่นที่ไม่ใช่คนบราซิลก็มีริชเจมผมเป็นเพื่อนสนิทกับเขาราฟาเอลเลอาด้วยผมมีเพื่อนต่างประเทศเยอะเลยนะแล้วก็พูดคุยอยู่เป็นประจำ รวมไปถึงดอมด้วยนะครับอืม เติมเชื้อไฟเข้าไปอีกสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะเผยว่าสนิทกับโดมินิกโซบอสไลนะครับคุยกันเป็นประจำแล้วโค้ชฮังการีก็เคยพูดนะสำหรับรอซี่ บอกว่าความฝันเดียวของโดมินิกโซบอสไลก็คือการลงสนามในถิ่นซานติโกเบรเบลทำให้แฟนๆเดอะคอปเนี่ยเริ่มคิดหนักนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มดีด้วยนะสำหรับทางด้านของโซบอสไลเดอะแบกของลิเวอร์พูล อืม ไปไหนดีครับ ข่าวสารของดาวิดอลาบาเตรียมแยกทางกับมาดริดในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ฉะนั้นของเรอัลมาดริดกับดาวิดอลาบาตัดสินใจแล้วว่าจะแยกทางกันหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ บทสรุปชัดเจนว่าดาวิดอลาบาจะอำลาทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากจบสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ แนวรับทีมชาติออสเตรียอย่างอลาบาย้ายมาอยู่กับมาดริดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ แล้วก็ลงสนามไปให้ทีมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัด ทำได้ ห้า ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบล ในแง่ความสำเร็จเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง สมัย ลาลิกาสเปน สอง สมัย แล้วก็โกปาเดเรย์อีก หนึ่ง สมัย และยังมีโอกาสเติมถ้วยแชมป์เพิ่มได้อีกก่อนซีซั่นนี้จะปิดฉากนะครับ สุดท้ายแล้วก่อนเส้นทางของอาลาบาเนี่ยกับทางมาดริดจะปิดฉากลงอย่างเป็นทางการทันทีที่สัญญาจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เส้นทางก็น่าจะแยกย้าย อันนี้ก็คือการรายงานของโรมาโน่นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ บอกว่าทางอาลาบากับมาดริด เตรียมที่จะอำลากันละในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ก็รอดูว่าสุดท้ายแล้วดาวิดอลาบาจะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมไหนนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควร อายุอานามก็ สามสิบ กลางๆแล้วนะสำหรับอลาบาเองนะครับ แล้วก็เรื่องอาการบาดเจ็บด้วย ร่างกายไม่ได้เต็มร้อยมานานละนะครับ ไม่ได้เล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ช่วง ช่วงหลังไม่ได้เล่นให้กับมาดริดแบบเป็นจริงเป็นจัง ส่วนมากจะเจ็บซะส่วนใหญ่นะครับ เอาใจช่วยครับ รอดูสถานีต่อไปของอาลาบานะครับ รอดูครับ ข่าวของเอ็มบัปเป้นะครับ เรอัลมาดริดครับ ตัดสินใจไม่ส่งเอ็มบัปเป้ขึ้นเขียงผ่าเข่านะครับ เดลันติครับ สื่อสำนักดังของอังกฤษครับ ก็รายงานบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับ ตัดสินใจว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยกองหน้าซูเปอร์สตาร์จะเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บหัวเข่าโดยไม่ได้เข้ารับการผ่าตัด การตัดสินใจดังกล่าวทำให้เอ็มบัปเป้ครับจะไม่ขึ้นเขียงผ่าตัดอาการเจ็บที่หัวเข่า โดยหากเขาเข้ารับการผ่าตัดอาจจะต้องพักยาวจนจบซีซั่นนี้ ทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับหัวหอกเลือดฝรั่งเศสครับยังคงมีอาการเจ็บปวดที่หัวเข่าและไม่ได้ลงสนามในเกมพบเรอัลโซเซดัดที่ชนะ สี่หนึ่ง เกมล่าสุดนะครับคาดหมายว่าเอ็มบัปเป้ครับจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมพบเบนฟิก้าคืนนี้ศึกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะครับที่จะเจอกับเบนฟิก้าเวลาตีสามนะครับโอ้โห รอดูได้เลยนะครับสถานการณ์น่าสนใจมากๆฉะนั้นของเรอัลมาดริดเองครับหวั่นเลยว่าจูดอาการไม่ดีพักถึงต้นเดือนเมษายนนะครับ รายงานจากเดลิเมลครับบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังเป็นกังวลว่าจูดเบลลิงแฮม จะต้องพักอีกหกสัปดาห์เพราะปัญหาเจ็บแฮมสตริง หากเรื่องดังกล่าวเป็นจริงจะทำให้จูดครับพลาดลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษในแคมป์เก็บตัวครั้งสุดท้ายก่อนลงสนามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ช่วงปลายเดือนมีนาคม จูดเบลลิงแฮมนะครับโอ้ไม่ได้ลงสนามนับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนออกในเกมชนะราโยเบกาโน่ สองหนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตอนแรกคาดหมายว่าเขาจะใช้เวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนและกลับมาลงเล่นได้ในเกมพบกิตาเฟ่วันที่สองมีนาคม อย่างไรก็ตามตอนนี้คาดหมายว่าจูดน่าจะต้องกลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้งในช่วงต้นเดือนเมษายนแทนนะครับ ยาวเลย ทีนี้นะสถานการณ์ของจูดเบลลิงแฮมเอาไปเอามาคลิปนี้กลายเป็นข่าวของมาดริดหมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ไปก่อนไม่น้องเดี๋ยวอัปเดตได้ฟังแบบต่อเนื่องครับ